Turning this a ongoing, ongoing, ongoing thing.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งวดนี้รวย Channel จังหวัดนี้ถูกอีกแล้ว ครอบครัวจูงมือกันยิ้มถูกรางวัลที่หนึ่งรับ สิบสอง ล้าน ผลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม หกห้า รางวัลที่หนึ่ง รางวัลละ หก ล้านบาท หมายเลข สามสามหนึ่งห้าแปดสาม เลขหน้า สาม ตัว สอง รางวัล รางวัลละ สี่พัน บาท หมายเลข สามศูนย์ศูนย์ และ สองเจ็ดหนึ่ง เลขท้าย สาม ตัว สอง รางวัล รางวัลละ สี่พัน บาท หมายเลข แปดเจ็ดหก สองแปดสี่ เลขท้าย สอง ตัว หนึ่ง รางวัล รางวัลละ สองพัน บาท หมายเลข สี่สอง รางวัลข้างเคียง รางวัลที่หนึ่ง สอง รางวัล รางวัลละ หนึ่งแสน บาท หมายเลข สามสามหนึ่ง ห้าแปดสอง สามสามหนึ่ง ห้าแปดสี่ ล่าสุดพบคนถูกรางวัลที่หนึ่ง โดยได้โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่า รางวัลที่หนึ่ง มาขึ้นแล้วนะที่โรงพักทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช สองใบรับ สิบสอง ล้านครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ งานนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยนะคะ สำหรับใครนะคะที่ไม่ถูกรางวัลไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เรามีแนวทางเลขเด็ดเลขดังมาให้เพื่อนๆได้นำไปเสี่ยงโชคกันแบบฟรีๆเลยค่ะ ทั้งนี้ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องงวดนี้รวย Channel และทีมงานด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
Turning this a ongoing, ongoing, ongoing thing.